สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ในช่องของแอ๊ดดี้หรือว่าเก๋ก่องกอยนะ มื้อนี้ยังอยู่สกลนครเอ้ยยังอยู่ไอ้บึงกาฬครับ อยู่บึงกาฬอยู่อำเภอพรเจริญนะฮะ ข้างหลังผมนี่ก็ที่เป็นรีสอร์ทครับหม้องพักหม้องเช่าหม้องพักหม้องเช่า เจ้าของร้านก็ใจดีใจดีดอก <laughs> มายามใดไปจัดหม้องนอนให้ดีดีกับข้าวกับน้ำก็มีครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกหม้องหนึ่งก็คือ ข้างหลังผมจะเป็นสระว่ายน้ำครับ
มาเด้อผู้ใดสิมาว่ายน้ำ
เออโอ้ยหนาววันนี้วะสุมองข้างหลังนี่เป็นหม้องสระว่ายน้ำแล้วก็มีสิ่งที่นั่งดื่มกาแฟชิลๆครับยามมื้อคืนบรรยากาศโอ้สุดยอดเลยครับซ้ำเขาซ้ำเขาค้อกับว่าการมันเย็นหลายอ่าวันนี้ก็เจ้าตกแต่งประดิษฐ์ด้วยดอกไม้ราบรื่นตาดีดี ราคาบ่แพงครับ ราคาอยู่ตรงนี้ก็คือ ธรรมดาสามร้อยบาท อ่าค่อยๆเพิ่มขึ้นมาสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยมี ห้องหรูครับ ห้องห้องหรูมากครับสามร้อยก็อู้แอร์จนพุละแอร์จนหนาวพุละอ่ะเดี๋ยวผมพาเบิ้งรอบๆสระเอาตรงนี้ก่อน อืมเป็นสถานที่
งามเนาะ
ครับงามงามงามสุดยอดนี่เขาเรียกว่า ดอกกุหลาบตื่นสายบ่ฮะ
อืม
แม่นบ่
แม่นแล้ว
อืมบ่โอ้ยขอนหมวกนั่นขอวัดทวารนี่บ่ <laughs> ไปย่างไปเรื่อยๆบ่ต้องห่วงครับว่าเอาเด็กน้อยมาแล้วเอาของฟอร์มมาหน่อยเด็กน้อยอยู่บ่เป็นอยู่บ่ได้ครับ มันมีชิงช้ามีของเล่น
ไล่ขามลงน้ำพู้นแหล้ว
อืมมีของเล่นเล่นครับ มีหม้องนั่งชิงช้าประดับด้วยโอ้
หมู่
ดอกไม้นานาชนิด
หมู่เจ้าตั่วน่ะ
ดอกไม้นานาชนิดไหนหมู่ข่อย
นะ
บ้าบ่มามานี่นี่เป็นหม้องนั่งดื่มกาแฟนั่งกินข้าวกินน้ำพุ่นโอ้ย
เจ้าบ่โดดน้ำบ่อ้ายเก๋
บ่หนาวหนาว
โอ้เป็นตาเล่นเด้เนาะ
น้ำน้ำใสสะอาดเลยครับโอ้ช่วงนี้มันก็ไม่มีแขกหรอกครับเพราะว่ามันหนาวมันเข้าหน้าหนาวอยู่ ช่วงฤดูที่ว่าก็เจ้าเล่นน้ำกันน่ะเต็มเลยบ่มีหม้องอยู่แล้วก็หม้องครัวหม้องหยังเจ้าเฮ็ดดีด้วยครับเดินมาครับ
โอ้
นี่เป็นหลังนี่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 มาเบิ่งหลังเลยสามร้อยบาท
มีแต่สีงามๆเป็นตาอยู่ทั้งนั้นเลย
อืม บ่แพงครับแค่ราคาสามร้อยบาทครับในห้องนี้
อืม
นี่เป็นห้องเป็นบ้านหลังเป็นหลัง ไปกองมันขายมึงดู นี่นี่ครับนี่เป็นเสีย หลังละสามร้อยสามร้อยบ่แพงครับ อืม ผู้หลายหลังอยู่ หมองนี่ก็หมองอาบน้ำมีหอดหมองเล็กน้อยอยู่ อืมมีระดับพื้นสูงต่ำมีบันไดขึ้น หมองตะลุด
เฮ้ย ไปตะลุดด้วยไป
บ่มันหนาว <laughs> นี่ครับ สุดยอดเลยครับหมองอยู่เข้าไปนั่งหมองย่างนี้ตกตุ่มเลย เสียงนกแต่อู้สุดยอดเลย นี่นะครับหมองนั่ง มา นั่งคุยกันก็มันนะครับ
โอ้ย
นี่คือเป็นบรรยากาศอีกหม่องนึงครับ ก็นี่ก็เป็น คลิปท่องเที่ยวเอ่อคลิปเบิ่งหม่องเที่ยวหม่องไหนหม่องเที่ยว ครับสถานที่ว่า สถานที่ มันน่าเที่ยวน่ามาเล่นได้อยู่อำเภอพรเจริญ พรเจริญจังหวัด บึงกาฬ มีเบอร์โทรเรียบร้อยมีหยังเรียบร้อยครับ มีฮอดตำแหน่งพู้นล่ะอืม ห้องบ่แพงครับห้องหรูอีหลีพู้นล่ะคือแค่ราคาแค่ห้าร้อย ห้าร้อยแล้วเอ้ยธรรมราชาอยู่เนี่ย <laughs> สามร้อยก็ซ้ำคือกัน นี่ สามร้อยนะครับเป็นก็สิครับ อืม อันนี้ก็คือเอาลูกเอาหลานมาเที่ยวมาหยังกะ มีหม้องพักหม้องเซา หม้องพักหม้องเซาอยู่หม้องนี้ มีครบ อ๋อ บ่อย่างไรหรอกครับ ผมอยากให้พี่น้องมาลองเบิ่ง
จบแล้ว
อืม ผมอยากให้พี่น้องมาลองเบิ่งว่า หม้องนี้มันเป็นลักษณะใดอ่ะ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้หัวหน้า ผม สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งอีหยัง เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเด้อชื่อเก๋ก่องกอยเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ